สวัสดีครับก๊อฟครับต้อนรับ Haval H six นะครับคันที่ สิบเก้า ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาจัดชุดอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ Infinity by Harman ครับ จัดเต็มทั้งสองคู่ครับ สองจุดเจ็ด โอห์มเท่านั้นเองครับ ไม่กินวัตต์นะครับไม่พอนะครับ Sub box Aczon ครับ ลึกสุดใจครับ ของ Aczon นะครับ แปด นิ้วนะครับ แล้วก็ damp ของ GroundZero ด้วยครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียว
How you like that? Your girl need it all and that's a hundred. Package in the back, 내 몫을 원해. Come on, come on, get some. 딱 같이 난 어쩔 수 없잖아. What's up? I'm right back. 방금 sweater cut back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that. Don't come, come.
โอเคครับแล้วเราก็ถอดลำโพง Haval ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือลำโพงเดิมนะครับ โครงสร้างเป็นพลาสติกนะครับ ของเดิมจากโรงงานนะครับ Haval ครับ สี่ โอห์มนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเป็น Infinity by Harman ครับ สองจุดเจ็ด โอห์มครับ ไม่กินวัตต์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อครับ โอเคครับ ในส่วนของประตูหน้าขวานะครับ เราก็ใส่ Infinity by Harman ลงที่เรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ GroundZero ด้วยครับ สวยงามมากครับ ประตูหลังขวานะครับ เราก็ใส่ Infinity by Harman ลงที่เรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ GroundZero เลยครับ โอเคครับ สวยงามมากครับ ส่วนประตูหน้าซ้ายนะครับ เราก็ใส่ Infinity by Harman ลงที่เรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ GroundZero ด้วยครับ สวยงามมากครับ ประตูหลังซ้ายนะครับ เราก็ใส่ลำโพง Infinity by Harman ลงที่เรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ GroundZero ด้วยครับ สวยงามมากครับครับนี่ก็คือ tweeter เดิมนะครับของ Haval นะครับ ถอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะใส่ Infinity ลงไปนะครับ นี่ครับ เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ครับบริเวณ footwall นะครับ เราก็วาง Sub box Aczon ลงมาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ
About you will carry me through to
Haval ครับเสร็จที่เรียบร้อยครับ
heaven. I'm in heaven,
Infinity Primus ครับ
and my heart beats so that I can hardly speak. But I seem to find the happiness I seek
เสียงดีมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
when we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, yes, I am in heaven. And the cares that hung around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak. When we're out together dancing cheek to cheek. Well, I love to Birds suddenly appear every time you are near.
โอเค ครับ
Just like me, they long to Close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. On the day
โอเคครับเดี๋ยวฟังอีกแนว
that you were born.
ครับ สุดๆจริงครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
I heard he sang a good song. I heard he had a style. And so I came to see him, to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers,
Infinity P-Mut ครับ
singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Bésame, bésame con tus palabras y solo dime que me amas.
โอ้โห สุดๆจริงครับท่านผู้ ชมครับ
Tócame un vez con tus dedos,
นักร้องลอยเด่นเลยครับท่านผู้ชมครับ
desaparece mis miedos. Yo quiero irme contigo o que tú te vengas conmigo. Hazme tuya para siempre, que ya mis gemidos se sienten. Uh, ya la la la. Ah, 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 ah. Strumming my pain with his fingers.
โอเคครับ เดี๋ยวฟังแนวครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็ เออเจอพี่ก๊อฟจากเพจครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ลุยลุยดีก็เลยมาลองดู ติดคุยกับพี่ก๊อฟทุกอย่างดีมากติดตั้งเสร็จประทับใจเสียงมาก เสียงออกมามีมิติเสียงกลางหนา ทุกอย่าง ชอบมากชอบมาก ก็ถ้าใครสนใจก็แนะนำเลยครับ ติดต่อพี่ก๊อฟได้เลย ครับผม